สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kitty หยุดค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยมีอาการแบบว่าอยากนั่งหายใจทิ้งวันนี้ <laughs> ออกไปเก็บสวนหย่อมแป๊บหนึ่งได้แล้ว แล้วก็ออกมานั่งดู YouTube สักพัก เหนื่อยค่ะ เมื่อคืนเลิกงานตีสอง กลับมาทำการบ้าน อัดคลิปตัวเองส่งการบ้านให้ครูตีสี่ <laughs> เดี๋ยวครูตรวจแล้วก็จะส่งมาให้ว่าพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เรียนภาษาค่ะ เรียนเพิ่มอีกหนึ่งภาษา เรียนออนไลน์ ไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่มีอะไรที่อยากทำเยอะแยะ วันนี้ Kitty เอาวิวสวยๆ ฤดูใบไม้ผลิมาฝากค่ะ นี่ Kitty นั่งอยู่ในบ้านนะ นี่คือภาพจากหน้าต่างห้องนั่งเล่น เฉิดฉาย ลิลเปตเตอร์ บ๊อบบี้ ให้เขางามตัวพ่อพวกแกะก็กินยาก เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ไออากาศดีๆกว่านี้และเริ่มนอร์เวย์เริ่มเขียว Kitty จะพาไปดูที่แปลงหนึ่งของ Kitty บนเขา ซื้อที่ที่ที่มันติดมากับบ้านนะคะเป็นที่เอ่อเป็นที่ที่ซื้อบ้านแล้วติดมา ก็ที่นอร์เวย์ที่ดินไม่ค่อยแพงค่ะเพื่อนๆที่ดินไม่ค่อยแพง ตอนนี้มันยังไม่แพง แต่อนาคตเราก็ไม่รู้เนาะ ที่ก็มีที่ดินค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นกะเหรี่ยงต่างบ้านต่างเมืองคนหนึ่ง ที่ถือที่มีที่ดินค่อนข้างเยอะที่นอร์เวย์คือเราก็เป็นแค่เศษฝุ่นเนาะ เศษดินเศษหินจากประเทศไทยที่ปลิวมาตกที่นอร์เวย์ แล้วก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ นี่คือเป็นที่ดินน้ำพักน้ำแรงของ Kitty นะคะ เป็นเงินที่ทำงานแลกมา เป็นที่ดินผืนเล็กๆบนขั้วโลกเหนือที่มีราคาไม่ค่อยแพงมาก แต่ว่าอนาคตมันก็ไม่แน่เนาะ เผื่ออะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าสมมุติว่ามีเรือเอ่อมีสะพานเข้ามาในเกาะ มันก็จะทำให้บ้านที่ดินมีราคาขึ้น ตอนที่เราซื้อมันก็ไม่แพงค่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะอนาคตไม่มีใครเห็น ก็อย่างน้อยเราก็มีที่ไว้ แต่ Kitty ก็ยังผ่อนอยู่ค่ะเพื่อนๆ Kitty ผ่อนอีก ยี่สิบ ปี เพราะ Kitty ซื้อบ้านผ่อนอยู่ยี่ที่ยี่สิบห้า ปีนะคะ บ้านกับที่ดินก็ต้องทำงานส่ง เป็นหนี้เป็น เป็นหนี้แต่เราก็ได้ของเหมือนเราผ่อนบ้านผ่อนที่เราก็เอาเป็นเงินเก็บค่ะ Kitty มีที่ดินที่ติดหน้าหาดประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ คือจากที่รั้วมีที่ดินทั้งหมดประมาณจำไม่ได้นะ ประมาณ สามแสนหกหมื่นกว่าๆตารางเมตรนะคะ จริงไหมก็คิดเป็นที่ดินของคิดเป็นไร่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่ไร่อะค่ะ เป็นที่ดินในป่าบนเขาซึ่งมันไม่มีราคาอะไรตอนนี้ คือมันก็ แต่ Kitty ก็ภูมิใจค่ะ ที่ตัวเองมีปัญญาซื้อได้ คืออันนี้มันไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับแฟนนะคะ คือเป็นเงินของ Kitty เอง แล้วก็ทำงานส่งเอง เป็นหนี้ซื้อเป็นเจ้าของเป็นที่ดินเป็นเจ้าของเพียงคนเดียวค่ะ คือ Kitty เป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็ทำงานผ่อนไปเรื่อยๆ อนาคตถ้าไปไม่รอดก็ขายกลับบ้านเรา ที่นอร์เวย์มันอย่างที่ Kitty บอกค่ะ ที่ดินมันไม่ค่อยแพง เราก็ซื้อจับจองเป็นเจ้าของได้ แต่ว่าการที่เราจะซื้ออะไรที่นอร์เวย์ได้ เราก็ต้องทำงาน เราก็ต้องเสียภาษี เราต้องมีเครดิตนะคะ เราก็ต้องมีงานประจำ เราถึงจะซื้ออะไรได้ ถ้าเกิดมาเลยเขาก็ธนาคารเขาก็ไม่ให้เครดิต แต่ Kitty ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เครดิตตรงนี้ แล้วก็สามารถซื้อที่ซื้อบ้านได้ มันก็เป็นความภูมิใจของกะเหรี่ยงต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ที่เอ่อผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วก็ถือครองที่ดิน หนึ่งร้อยสี่ ไร่บนประเทศนอร์เวย์ ก็คือเอ่ออย่าว่าขี้อวดขี้อะไรเลยนะคะ มันก็ยังไม่ใช่ของ Kitty ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ Kitty ก็ต้องผ่อนแบงก์อีกยี่สิบ ยี่สิบปีเนาะ มันก็เป็นเงินเก็บไว้แล้วก็ผ่อนผ่อนไอ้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 มีเนี่ยมันยังไม่ใช่ของเราเต็มเต็มคือมันยังเป็นของแบงก์ค่ะ เพียงแค่ว่าเราทำงานเราก็ผ่อนไปอีก ยี่สิบ ปี พอเราแก่มาเราก็ขายกลับไปอยู่บ้านเรา หรือถ้าไม่ขายเราก็เก็บไว้ หรือว่าเก็บไว้ให้ลูกหลานที่นี่ก็ได้ เราก็ไม่รู้อนาคตเนาะ แต่ที่แน่ๆเราก็มีเก็บไว้ มันก็เผื่ออนาคตมันมีค่ามีอะไร เผื่อลูกหลานอยากจะมา เอ่อปลูกบ้านปลูกอะไรอย่างเงี้ย Kitty ก็จะแบ่งให้ปลูกค่ะ ก็คือ หาที่ดินติดทะเลมีฝั่งโน้นอีกอะฝั่งไปอีกทางภูเขาเดี๋ยวถ้าอากาศดีๆ Kitty จะพาไปดูผืนนี้มันประมาณห้าสิบไร่ค่ะ ฝั่งถนนฝั่งนี้แล้วก็มีอีกฝั่งโน้นอีกห้าสิบกว่าไร่ ก็คือมันก็เยอะอะป่ามันก็เยอะลงไปถ้าวัดเข้าไปมันก็มันก็เหมือนดูเล็กๆอะนะแต่ว่าปริมาณมันที่เขาวัดออกมานะคะ ถูกไหมสามแสนหกหมื่นกว่ากว่าตารางเมตรเนาะมันก็คงจะราวๆเกือบร้อยกว่าไร่เนาะถ้าคิดเป็นที่ดินไทย Kitty ก็ไม่รู้นะ ว่าเขาคิดกันยังไงเขาคิดกันถูกไหมค่ะ ก็ค่อนข้างที่ดินผืนใหญ่ค่ะ เพื่อนๆเอาวิวบ้านมาให้ดูค่ะมาเมาส์มอย เจอกันคลิปหน้านะคะ